サイドへ。
待ってたようなもんなんですけどね。
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing.
さ て北澤さん、こ の試合で 気になる選 手が いたら 教えてください。
I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry.
あっと、
It's time to break up so I can make a better me.
中 折り返した。わ ずかに合いませ んでした。
Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything.
パリ・サン ジェルマン。
All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ มีน้องคนหนึ่งชื่อฉ่ำโดะนะฮะก็ฉ่ำโดะจริงๆนะครับ ก็ <laughs> ทักมาหาผมว่าพี่ผมเปิด Neymar การ์ดฟอยล์ได้ครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าเป็นตัวแรกในประเทศไทยหรือตัวแรกในโลกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นขอรีวิวดูหน่อยครับสำหรับ Neymar การ์ดฟอยล์สุดแสนจะโชคดีขนาดนี้นะครับ ขอดูหน่อยฮะเผื่อบางคนไม่รู้นะครับการ์ดฟอยล์เนี่ยมันจะเรืองแสงนะอารมณ์เหมือนกับการ์ดดราก้อนบอลในขนมโอเดงย่านะครับแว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 บนะถ้าเป็นในเกมนี้ก็มีเช่นกันนะครับผม 1% จะออกการ์ดฟอยล์นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ Neymar นะนี่ครับมันจะมีแวบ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 พื้นหลังนะครับอย่างเท่เลยนะฮะผมเคยทำคลิปตามล่าไปแล้วนะครับออกยากมากนะใครได้นี่คือโชคดีเลยนะครับแล้วได้ตัวแพงๆอย่าง Neymar ตัวเก่งๆอย่าง Neymar ซะด้วยโอ้โห การ์ดฟอยล์เนี่ยคือไม่ได้สวยเท่อย่างเดียวนะครับแต่ว่าจะมีความแตกต่างความพิเศษกว่าการ์ด standard ทั่วไปด้วยนะครับหนึ่งก็คือ team play style จะสุ่มตัน max 1อย่างนะครับ99 แล้วก็ playing style ของนักเตะเนี่ยก็จะต่างกับ standard ทั่วๆไปนะครับนี่โอ้โหพื้นหลังอย่างเท่เลยน้องชัมโดะทำเวลตันไปแล้วนะครับตันอยู่ที่ 95 แบบยังไม่ได้บวกโบนัส team play style นะครับผมตัวปกติของ Neymar เนี่ยจะมี team play style เป็น Creative Playmaker นะครับน้องชัมโดะเนี่ยเปิดมาได้เป็น Fox in the Box นะครับจิ้งจอกร้ายในกรอบเขตโทษนะครับก็เป็นจอมสังหารตัวจบสกอร์ในกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็ team play style เนี่ยที่สำคัญสุ่มมาเป็น Possession Game 99ซะด้วยไม่ธรรมดาโอ้โห สุ่มได้ Possession Game 99 ซะด้วยนะครับ นี่ฮะสองอย่างที่มันต่างจาก Standard Card นะครับ ก็คือ team Play Style จะสุ่มเต็ม Max 99 อย่างหนึ่งนะฮะ แล้วใช้ได้ Possession Game ซะด้วยครับ แล้วก็ Playing Style เนี่ยก็จะต่างจาก Standard นะครับ Standard ก็จะเป็นCreative Playmaker นี่สุ่มได้เป็น Fox in the Box นะครับผม มาดูค่าพลังนิดนึงนะครับ ค่าพลังมันก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจากตัว Standard เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าอัพเหมือนกันนะครับ เกมรุกเนี่ย 80 นะฮะ ความโดดเด่นอยู่ที่การครองบอลครับผม ball control 92 dribbling 94 tight possession 92 นะครับ ส่งสั้นส่งยาว 84 81 นะ จบสกอร์ 80 นะครับ ยิงลูกฟรีคิก 84 ลูกปั่นนะครับ ลูกโค้งนะครับ 87 นะครับผม speed นะฮะ 78 speed น้อยเนาะ แต่ว่า speed ต้น 90 นะครับ acceleration นะ 90 นะครับ kicking power ยิงแรงนะครับ 77 นะครับ balance 89 ความอึด 71 นะครับ การใช้เท้าซ้ายนะครับผมเป็นครั้งคราวนะ แล้วก็ความสามารถในการใช้เท้าซ้ายความแม่นยำนะครับสูงมากเลย very high เลยนะครับผม skill นะครับมี 10 skill double touch flip flap มีครับผม Marseille turn มีครับ Sombrero มี cut behind turn มีนะครับก็มี 5 skill ครองบอลนะครับมี skill ปั่น long range curler นะครับปั่นโค้งนะครับ rabona skill ประจำตัว Neymar นะครับ skill ไขว้ขารับบอลส่งบอลหยุดบอลนะครับ no look pass นะครับส่งแบบไม่มองนะครับ skill ยิงจุดโทษ penalty specialist นะครับแล้วก็ skill เรียกฟาวล์ gamesmanship นะครับผมก็มี 10 skill pattern เดิมนะครับ ไอตัว stat เนี่ยมันจะไม่ได้แตกต่างจากการ์ด standard นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราไปอัพแต้มให้กับค่าพลังด้านไหนบ้างนะครับไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับแต่ว่าความต่างคือ หลังจากยิงเข้าไปแล้วนะครับขอโชว์การ์ดหน่อย อย่าเพิ่งรีบกดข้ามครับนี่ ให้เรารู้ว่ามีการ์ดฟอยล์ <laughs> ให้เรารู้ว่า Neymar ของเราเป็นการ์ดฟอยล์นะครับปั๊มมาเอาบอลมานี่ แล้วใส่ double touch หนึ่งดอกนะครับ แล้วจี้เข้าหาแล้วปั่นอีกหนึ่งลูก แล้วอย่าเพิ่งกดข้ามครับ โชว์การ์ดให้เห็นด้วยว่า Neymar ของเราเป็นการ์ดฟอยล์แวบแวบแวบแวมแวมแบบนี้ ขออภัยคู่ต่อสู้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่ามาดูคลิปนี้ถ้าคู่ต่อสู้มาเห็นนะ โอ้ยแมตช์นี้จัดแฮตทริกไปเลยนะครับ ขอบอลกลับบ้านหน่อย ยังเท่เลย เท่จุดจุดเท่สุดสุด <laughs> ปั้นอย่างเดียวครับ คลิปนี้ปั้น Neymar อย่างเดียวไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว speed หักเข้าไปด้านในแล้ว ลูกขากินปั่นปั่นเอี้ยวเอี้ยวแล้วล้มตัวเบียดหญ้าเข้าประตูไป <laughs> โชว์การ์ดด้วย <laughs> สวยจุดเท่จัด เอาอีกแล้วครับมา โยกนี่ไง แตะหลบแล้วฝากเลวันดอฟสกี้ไปด้านซ้ายปอกบาเบิร์นมา Neymar โอ้โห กด stunning ไม่ติดครับ สุดจัดประหลัดมาบอกเลย อ้าว ส่งแบบนี้ก็เสร็จสิครับล็อกหนึ่งที วนหนึ่งที โอ้โห เหนือชั้นจุดๆไปบล็อกบาร์คืนมา Neymar ไปต่อเอี้ยวตัวกระโดดหลบแล้วยิงด้วยขวาแล้วล้มเอาหูแนบยอดหญ้าหนึ่งดอก โอ้ยเอี้ยวตัวยิงธรรมดาโลกไม่จำครับ ต้องล้มไปคุยกับยอดหญ้าหนึ่งประโยคด้วยก่อนลุกขึ้นมา <laughs> เอาปั๊มมาอีกหนึ่งดอก มาโชว์หน่อย ฝากไว้หน่อย โรเบอร์สันคืนด้วย โอเค ข้างหน้ามีมาร์ควินยอร์ด speed นี้ไปก่อน ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน ตามไม่ทันใช่ไหม เสียบยอดหญ้าใช่ไหม แล้วเปิดลูกนี้ เลวันดอฟสกี้ โอ้ยมงได้นาทีบาป <laughs> จะเปิดก็ได้ จะยิงก็ดีครับ <laughs> บอลจะออกแล้ว เปิดเข้าไปเลวันดอฟสกี้ สวยงามจุดๆ ดูลูกนี้อีกทีหนึ่งครับ ยิงแล้วก็ต้องล้มด้วยนะ ไม่ล้มเนี่ยไม่ใช่ตัวจริงครับ ตัวปลอมฮะ <laughs> นี่โดดหลบอีกดอกหนึ่งแล้วยิง แล้วก็ต้องล้มคุยกับย่าด้วย <laughs> สบายดีไหมย่า โอ้ยอย่าหมั่นไส้ผมนะทุกคนขอร้องละ นี่ขนาดตัวผมเองอะ ID ผมเองนะฮะผมยังใช้ Neymar ตัว standard ปกติเลยนะครับคือใช้เป็นตัวหลักเป็นตัวจริงเลยนะฮะนี่ถ้าเกิดว่าเปิดการ์ดฟอยล์ได้อย่างน้องชัมโบะนะผมจับลงทุกแมตช์นะอย่างเท่เลยนะครับแล้วก็ปั้น Neymar เน้นๆเลยนะครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ววนโอ้ยกินฟาวสิครับ <laughs> skill เรียกฟาว gamemanship ทำงานนะครับอาจารย์นี่พวกกันครับ <laughs> ดูอีกทีหนึ่งครับล็อกแล้วโอ้ยเตะขาหลัง โอ้ยแทนเลยครับมาบล็อกบายัดไปโอ้โหจะเช็คล้ำหน้าใช่ไหมพลาดแล้วล่ะพลาดแล้ว <laughs> ปั้น Neymar สุดๆมาใครเข้ามา double touch หนึ่งแล้วแตะลอดขาซะเลยเธอลอดขาเอาประตูออกมาทำไมปั่นสิครับโอ้โห เหนือจุดๆอย่างเท่เลยเท่สุดๆแหม น่าจะเปลี่ยนโมเดลให้ด้วยเนาะแบบทรงผมแบบสีเขียวสีแดงอะไร <laughs> ไหนๆก็มีความเป็นการ์ดฟอยล์แล้วเนาะมันจะได้แบบว่าพิเศษกว่าการ์ดทั่วๆไปหน่อยนะโมเดลในเกมมันเนาะ หรือไม่ก็ใส่แว่นตาเล่นบอลอะไรเงี้ยนะเท่ๆไปเลย <laughs> ให้มีความพิเศษกว่าตัวปกติหน่อยนะครับแต่ก็มันก็ยังคงความเป็นความสมจริงเนาะคือถึงแม้ว่าเกมเนี่ยจะพยายามใส่ลูกเล่น ใส่กิมมิคอะไรให้กับตัวการ์ดเนี่ยแต่ยังไงก็ตามนะครับก็ยังคงความสมจริงอยู่นะครับคือไม่ได้เป็นแฟนซีหรือการ์ตูนจนเกินไปนะฮะสำหรับ pattern ของเกมนี้นะครับ มาอีกทีนึงครับเบิ้ลไป ดูอีกหนึ่งจังหวะครับวาลาน <laughs> หลังหักไปแล้วปั่น ถ้าเป็น PES 2021 นี่ปั่นแบบนี้นี่คือตุงเอาตุงเอาเลยนะครับมาขอโชว์หน่อยนี่ไงเข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาเข้ามาเข้ามาดิเข้ามาเข้ามาเข้ามาดิโอ้ยไม่พ้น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  โชว์อย่างเดียวเลยครับคลิปนี้ ไม่ต้องสนแล้วแพ้ชนะไม่ต้องสนแล้วโชว์อย่างเดียวนี่ไง นี่ไง เอาคืนซาร่าคืนเอาคืนป๊อกบาคืนโอเคแล้วปั่นด้วยซ้าย ปั่นไม่ติด โชว์อย่างเดียวครับเล่น Neymar นี่ผมติดใจมากผมชอบมากนะฮะจังหวะการครองบอลไม่มีใครเข้าใช่ไหมไม่มีใครเข้าก็ปั่นสิครับ ครองบอลอยู่กับเท้าดีมากนะครับผมการปั่นดีมากนะสำหรับ Neymar นะครับถึงแม้ว่าการปั่นในเกมภาคใหม่นี้มันจะปั่นลำบากนะครับแต่ก็ยังปั่นดีอยู่พอตัวเลยนะครับสำหรับ Neymar นะครับชิปไปอีกแล้วลูกนี้โอ้ยจะ fake shot นะกดไม่ติด กลายเป็นชิปเฉยเปิดเข้ามาด้านในอ้าวบอลเลยไปไหนอ้าวหาบอลเจอแล้วบอลอยู่นี่ไงแล้วชิปซะเลยเหนือเหนือ <laughs> โชว์เหนือจุดๆเลยคลิปนี้ Neymar โอ้โหนี่ฮะ slow motion หน่อยครับลูก turn ใส่แล้วแตะลอดขานะครับแล้วชิปข้ามหัวประตูไกลๆแล้วลูกนี้ครับ ไม่มีใครเข้าปั่นไกลๆเข้าไป และที่สุดๆคือลูกนี้นะครับ บอลชุลมุนชุลเกแล้วชิปซะเลยเหนือจุดๆเท่จัดจัด ดูอีกทีหนึ่งเหนือเหนือเลยใส่ DKR โอ้โหเล่นแล้วมีความสุขจริงๆครับ Neymar ขโมยมาครับจากด้านหลังชาบี้อลองโซไปเลยพี่น้องออกตัวเทนอเล็กซานเดอร์อาโนอยู่ข้างหน้าเฮ้ยประคองเข้ามาประคองเข้ามามาติบใช่ไหมโอ้ยเจ๊ติบเจ๊ติบเล่นแรงเจ๊ติบเล่นแรง อย่าหมั่นไส้ผมนะวันนี้นะคลิปนี้นะขออารมณ์นิดนึงขอใส่อารมณ์นิดนึงนะครับอารมณ์มันพาไปเล่นแล้วชอบใจ fake shot ทวนกลับเข้ามาคืนป๊อกบาปั้น Neymar มาติบเจ๊ติบพลาดแล้วเจ๊ฟานไดล็อกเข้ามาด้านในโอ้โหฟานไดเอาไปไหนเอาบอลมานี่แล้วยิงลูกนี้ โอ้ยเพลินเล่นแล้วเพลินครับทุกคนเล่นแล้วเพลินจริงๆเมสซี่ปั้น Neymar ข้างหน้ามีเจ๊ติบเจ๊ติบใช่ไหมเจ๊ติบเมื่อกี้เล่นผมใช่ไหม เจอฟูลิพูนี่นะ โอ้โหแล้วหาช่องดีเหลือเกินครับ Neymar หลุดไปอีกแล้วลูกหากิน สำหรับการ์ดฟอยล์ Neymar ตัวนี้เนี่ย position game อย่างที่บอกไปก็คือเต็ม max 99 ใช่ปะเราจะเหลือตัว progression point เนี่ยเต็ม max เลยนะครับแบบเอาไปใส่ stat แบบเต็มเลเวลเลยนะครับผมมันก็จะได้เปรียบกว่า Neymar ตัว standard ตัวอื่นนะครับที่เราอาจจะต้องไปใส่ตัว Progression Point เนี่ยให้กับทีม Play Style นะครับแต่สำหรับ Neymar ตัวนี้เนี่ยเราเอา Progression Point นะครับผมไปใส่ stat แบบเต็ม max เต็มหน่วยเลยนะครับผมก็จะได้เปรียบกว่าเห็นๆเลยนะครับผมส่วน Playing Style นะครับที่สุ่มมาได้ในตัวนี้นะฮะก็จะเป็น Fox in the Box นะครับคือเป็นตัวที่หาช่องหาจังหวะจบสกอร์ในกรอบเขตโทษได้ดีนะครับแต่มันจะไม่แสดงผลที่ตำแหน่งปีกนะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้ Fox in the Box เนี่ยแสดงผลนะครับคุณต้องเอา Neymar ไปเล่นเป็น CF นะครับต้องตั้งเป็น CF เท่านั้นถึงจะแสดงผลนะครับสำหรับ Fox in the Box นะเสียดายนะถ้าเกิดว่าได้ Prolific Winger มานี่คือ perfect เลยนะฮะแบบได้ Possession Game หรือ Quick Counter 99 แล้วสุ่มได้Prolific Winger มาด้วยเนี่ยโอ้โห perfect เลยนะครับแต่แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับทุกคนเพราะบางคนเนี่ยก็จับ Neymar ไปเล่นเป็น CF ด้วยซ้ำนะครับนี่ลูกหากินเลยครับสอดมาจากด้านซ้ายนะครับแล้วก็หักเข้าไปปั่นนะครับผมก็ยังเป็นลูกหากินของ Neymar นะครับแต่ไม่ใช่ว่าดูคลิปนี้แล้วเนี่ยคืออยากได้ Neymar การ์ดฟอยล์บ้างนะครับผมคือผมแนะนำให้อย่าทำนะ <laughs> แนะนำว่าไม่ควรทำนะครับเพราะว่า Neymar ตัว standard เนี่ยตัวละ 490,000 นะครับคือกว่าจะเปิดได้เนี่ยโอกาส 1% นะครับผมถ้าเปิดได้ก็ต้องมาลุ้นอีกว่า ทีม play style เนี่ยได้อะไร 99 นะครับแล้วก็ต้องลุ้นอีกว่าทีม play style เป็นอะไรนะครับมันลุ้นหลายต่อเหลือเกินนะครับผมอย่าไปทำนะครับมันเปลือง <laughs> มันเปลืองนะครับส่วนใหญ่คนที่เปิดได้ตัวแบบนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะตามล่าการ์ดฟอยล์แหละครับเพียงแต่ว่าโชคโคตรดีครับ1ใน100 1%ที่เปิดได้นะครับโอเคนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณน้องชัมโดะด้วยนะครับที่ให้ยืม ID มารีวิว Neymar การ์ดฟอยล์เท่ๆวันนี้นะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Neymar、すでにこの試合で2ゴール決めています。
ああ、カウンターだ。
Neymar に渡る。Neymar、Neymar、Neymar。